ตอนเนี้ยเรา โคตรแหลกพอดีมันมีใครไม่รู้ปล่อยพีพันอันหน้าเต็มเลยเนี่ย
มันชื่อว่าอะไร ใครมีบาดแผลกับใครบ้างใครแบบ โดนตัวไหนฆ่าบ้างมาเดี๋ยวเราจะแก้แค้นให้ทุกคนเลย
ขึ้นนี่มา
บุรีมาให้เราฆ่ามาไหนๆบุรีก็จะตายละ บุรี
โอ้ยไอพิษกูขอ1-1กับไปโจทย์เวนี่
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เปิดแอร์
เฮ้ยแต่ตอนนี้กูโดนลุม
มาเดี๋ยวเราไปช่วย ไอตัวนี้ตัวเก่าเราโจทย์เก่าเรามานี่ดิ
โอ้ย
เฮ้ย
ไอโจทย์เก่า
มันบั๊กอะมันแฮกมันใช้แฮกกันหน้ากูไม่วักกันหน้ากูเลยตอนแรกเจอมันอะ
มาดิ
โจทย์เก่าแม่งอย่างโกง
แหลกเลย
ไอเสื้อเขียวว่าโกงจัดเลย
ตอนนี้พี่แหลกมาก
เฮ้ยช่วยเราด้วย
ตอนนี้ช่วยไม่ได้กำลังทำธุระ อยู่ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
โอ้ไอโจทย์เสื้อเขียวอีกแล้วอ่ะ
ตาย โดนนะกูก็ตาย
กายฆ่าหน่อยดิจะตายแล้ว
ทำธุระอยู่บ้านนึง
ได้พีท พีทมานี่
เฮ้ย
หยุด
ตายช่วยเราหน่อยนี่
หยุดมันให้หน่อย
มีคนฆ่าเรารัวๆเลย
เรา
มา
ฆ่าพีทไม่ได้เราเปิด ultimate อยู่
กาย ไม่เป็นไรกาย เอาเล็งมีตัวฟ้าทุกคนเอาไปตัวฟ้าตัวฟ้าที่มันใส่เสื้อฟ้าชื่อที่มันเสื้อฟ้าชื่อว่าไอ้ไก่อะ
หนี หนี
เอามาเลย
พีทจับมันให้หน่อยเราจะใช้ skill 2 ultimate
ปฏิบัติการเช็คชู
ไปออกไป ฉันจะบอกนะ
เรียบร้อยแตก
เอาไม่โดนสักนัดหนึ่งโห
ไม่เป็นไรกายไม่เป็นไร
พีทพาใครมันพาไปอะไรเนี่ย เฮ้ยไงใช้แฮก
นี่ไงจะตาย ตายช่วยเรา
เขาจะจูจุสุไคเซน
ตายตัวตับ
โอ้ยเจสุไคเซน
โหไซตามะ ไซตามะอะไรนักหนาวเนี่ยใครไม่เล่นไซตามะ
โอ้
เจสุไคเซน
ข้าในมีวงการอะไรรู้เลยไหมว่าทำไมว่าท้าเราคืออะไร โอ๊ย อย่ามายุ่งกับคนอื่นดิ
ไอแฮก ไอแฮก
ตายมีคนจะฆ่าเรา
พี่แจ้งเตือนมาให้หน่อยดิไอแฮกเนี่ยไอนี่แฮก
ช่วยหน่อย
แจ้งให้กับโรงพยาบาลบ้าน
เฮ้ย
มานี่
ป่า
มึงทำแบบกู
พีทว่ะ มันใช้ติ
มานี่
แก่มานี่ดิแม่งไอ้แก่เหรอแก่จริงเปล่าวะเดี๋ยวดึงไข่งูเหี่ยวเลย
The fuck แช่แฮกที่ผ่านเลย
แม่น
โอ้ย
จะนับดูอะไรเนี่ย
เฮ้ยพีทมันไม่ได้นะหมอยมันใหญ่มาก
พีทเปิดอันติ
ทำไมเหรอ ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เอ้ยกาย
นะ มันแฮกแบบแฮกเกินไปอ่ะ
แล้วไอ้
ทุกคนหลบไปเราจะเผาแล้วนะ
หลบไม่ทันว่ะ
เอาเลย
ไม่เป็นไรทุกคน พร้อมจะซาเกโยยัง
เรายังไม่หนี
เอาให้พี่ตาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่งแฮกโอ๊ย
เกือบโดนเราอ่ะพี่เลย
มันโผล่จากไหนวะ What the f
ตายแล้ว
มาเปิดดูหน่อย
เอ้ยโยหนุ่ม
เหตุผลของคนหล่อ
ตูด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  ช่วยหน่อยเราสู้กับไอบิสยูไอ hacker อยู่เนี่ย
ได้ เรา ตายมาด้านหลัง เหนือเรา
ไอ้หนุ่มมึงกะเลยมึงแฮกเลยเหรอวะไอ้หนุ่ม
บุลลี่ต้องการอะไรจากเราบอกมา
มาด้านหลัง
โอ้ย ไม่ได้แดก
ไอ้บุลลี่จะสู้กับเราอ่ะ
อย่าเพิ่งต่อยนะมาด้านหลังเลย
มึงกะมันต้องแฮกเลยเหรอวะไอ้หนุ่ม
เฮ้ย รับห้าห้าซีออน
เด็ด
ห้า อย่าดูใช่ไหม
มึงตกต่ำจนมันต้องแฮกแล้วเหรอวะไอ้หนุ่ม
เช็ดเช็ดเช็ดตาโร่เอาตึง
มึงกะมันต้องแฮกเลยเหรอไอ้หนุ่ม
ตาโร่ตาโร่มันจะเอาเราแล้ว
ตุนตุนตุนไอ้เหี้ยแฮกยังกากกว่ากูเหรอวะ กูยังไม่เอาจริงด้วยซ้ำโอ้โหย
โดนคอมโบไม่ดีกาย ไม่ได้ดีโดนเคาน์เตอร์
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้ยกายเลือดครึ่งหลอด
แล้วไงบุต
เปิด เราจะเปิดดีเมจอีกครั้งเพราะว่าเราได้แล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวจะเอาตัวเขียว
แรก
มา เขียวมาดิดิ อุ้ย
ที่
เฮ้ยทุกคนเราต้องออกเกมมาเจอคนโปร
มึงเนี่ย
เออ
ไอพีกูก็ชื่อไปไอสองวายใกล้ตาเนี่ย
เกมดีกว่า
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเรา ครับ
ออกเกมแล้ว
ไม่ดิสองวายแม่งคือแฮกดีกว่าทุย
มาก
กูชื่อไปแฮกใกล้ตายเนี่ย
แหลกมากเลย ไม่
ไม่เบื่อติ
เอ้ยใครกันตุ๊ ใส่
ออกเกมดีกว่า
อ้าว ออกเกมดีกว่า
ไอ
บุลลี่
แฮกมันไปไอแฮกมันโดนแบนแล้วใช่ไหม ทุกคนไอแฮกมันโดนแบนแล้ว
น่าจะใช่มั้ง
Man waiting in the sky.